สวัสดีครับผมเอิร์ธสายฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็น Wildtrak นะครับ6 speed นะครับ ราคาตัวรถ 149,000 บาทนะครับ เดิมทีตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แต่ wrap สีเหลืองทั้งคันนะครับ แบบนี้เลยนะครับคลอดมาอีก 1 คัน แต่ดีไซน์การแต่งล้อแม็กหรือว่าช่วงล่างเนี่ยไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูทีละจุดทีละรายการว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับทำกระจังหน้าทรงสีดำแบบนี้ Raptor ยาวๆ FORD แบบนี้เลยนะครับ รุ่นพี่ของเรากระจังหน้าแบบนี้นะครับ Wildtrak ก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ผมจะบอกว่ากระจังหน้าแบบนี้นี่คือเท่ที่สุดในยุค Next Gen ณ ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟสีส้มเป็นไฟ 3 จุด หรือว่าไฟสิวเนี่ยมาที่มาเป็นชุดเดียวกันกับตัวกระจังหน้าเนี่ยติดคู่กันเนี่ยเท่เลย มีชุดครอบไฟหน้าครับแบบนี้มาให้นะครับ เป็นชุดครอบดำแบบนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยไฟเป็น LED แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านในเป็น LED นะครับ ส่วน Daylight เนี่ยจะไม่ใช่ขีดๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นไฟแต่งนะครับ เป็นแบบ running daytime นะ จะเป็นไฟแบบวิ่งวิ่งเดี๋ยวผมกด on ให้ดู เดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านนี้กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกด on อ่ะ วิ่งไหมครับ มันจะวิ่งเป็น step แบบนี้นะครับ นี่คือไฟแบบ running daytime ของเรานะครับ ที่แต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ถ้าใครชอบลองแต่งแบบนี้ก็ได้นะ คันแบบพี่เหลืองเนี่ยผมว่าเท่เลยนะครับ แทบจะครบทุกจุดนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านบนที่คาดคล้ายๆกับรถสปอร์ตค่ายหนึ่งนะครับ หรือว่าค่ายเราเนี่ยแหละ รุ่นของ Mustang นะครับ หรือ บับเบอร์บี ลายคาดเราเลือกสีได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับ ตัวรถเดิมทีเป็นสีดำอย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้ wrap เหลืองไปทั้งคันเลยครับ ทุกพื้นสีของตัวรถเดิมๆจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ส่วนคาดดำแบบนี้เรามาติดทับ ซุ้มล้อคันนี้ติดตั้งในส่วนของซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เป็น 2 ชิ้นนะครับ ใครจะเปลี่ยนกระจังหน้า หรือว่ากันชนหน้าเนี่ยก็พาชิ้นนี้ไปด้วยนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ล้อตัวนี้คือเป็นยางของ Gripper MT MT เป็นล้อที่เอาไว้ลุยในส่วนของตัวออฟโรดเนี่ยแทบจะ 100% เลยนะครับ เป็นยางที่ดอกใหญ่มากๆนะครับ เป็นแบบ MT แบบนี้นะครับ ส่วนสเปคยางล่ะ 33 คูณ 12.5 R 20 เท่ากับว่า แม็ก ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะครับ ตัวนี้คือ Full L นะครับ คลิปสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแม็กแบบนี้นะครับ เหมือนจะลบนะ แต่ก็ไม่ลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปกติเลยนะครับ ล้อก็ไม่ได้ยื่นออกมาจากซุ้มเยอะมากมายนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แทบจะเทียบเท่ากันเลยนะครับ เพราะตัวยางเนี่ยมันเป็นยางเบอร์ใหญ่นะครับ มันเลยออกมานิดเดียว มาพร้อมกับช่วงล่างที่ยก 2 นิ้วเข้าไปนะครับ แล้วก็ปีกนกโช้คเดิมจากโรงงาน เป็นโช้ค monotube 2.0 นะครับ คล้ายๆกับโช้คแต่งของ Profender เลยนะครับ แต่มีแบบนี้มาจากโรงงานให้แล้วนะครับ เป็นโช้คแก๊สผสมน้ำมันนั่นเองนะครับ ใครอยากแต่งแบบนี้ล้อขอบ 20 ยาง 33 Gripper นะครับ แล้วก็ยก 2 นิ้วนี่คือความหล่อของรุ่นนี้และก็ยางนี้นะครับ แม็กแบบนี้เลยนะ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ คันนี้ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะครับ เป็น single turbo ก็คือ 1 ลูกนั่นเองนะครับสำหรับเทอร์โบ มีรูระบายอากาศแบบนี้ให้ Wildtrak เป็นสีดำสีเทาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับหูกระจกข้างที่เป็นไฟ LED แบบนี้ให้ด้านบนเป็นสีเทานะครับ และก็ด้านล่างจะมีในส่วนของตัวไฟส่องด้านข้างให้ทั้งซ้ายและขวาในหูกระจกข้างของ Wildtrak มีให้สว่างแค่ไหนขนาบข้ามไปกับตัวรถเนี่ยสว่างทั้งแถบเลยนะครับ และก็ชุดแต่งเนี่ยจะมีในส่วนของเบ้ามือกันสาดฟิล์มนะครับอยู่แล้วนะ อันนี้คือเดิมๆพื้นๆผมไม่พูดถึงนะครับราวหลังคามีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งที่แต่งเพิ่มอีก 2 จุดทางด้านข้าง อันนี้สังเกตไหมว่ามันมีอะไรบ้างครับ มันมีในส่วนของตัวกาบท้ายนะครับ นอกจากดีไซน์ที่เท่แล้วกันกระแทกได้แล้วนะครับ มันก็ยังเอาไว้ใช้งานได้จำเป็นอีกต่างหากนะครับ เวลาที่เราเปิดประตูปุ๊บนะ ไอตัวเนี้ยมันจะชนก่อนนะครับ เพราะมันยื่นออกมานอกสุดเลยนะครับ มันจะชนกับกำแพงหรือว่ารถด้านข้างอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นตัวถังเราเนี่ยหรือว่า ประตูเนี่ยเราจะไม่เป็นรอยโดยตรงนะครับ มันก็จะเป็นที่ตัวนี้ก่อนนั่นเองนี่คือกันกระแทกหรือว่ากาบข้างของตัว Next Gen นะครับ มาพร้อมกับการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบันไดข้างใหม่เป็นรุ่นของ Hamer นะครับ ตัวนี้คือรุ่น Shadow Side Step นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นเหล็กหนา 3 มิลกันสนิมรับประกันให้อีก 1 ปีนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟด้านล่างแบบนี้นะ เป็นไฟส่องพื้นอีก 1 จุดนะครับ ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บจะส่องสว่างทันทีนะครับ ส่วนร่องแบบนี้ก็เอาไว้ระบายน้ำเอาไว้ระบายโคลนล้างปุ๊บมันก็ไหลออกหมดนะครับ นี่คือดีไซน์ของ Hamer นะครับ ถ้าใครเปลี่ยนผมบอกเลยว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์นิยมอยู่แล้วในกลุ่มออฟโรด เขาจะเล่นกันนะครับ แล้วก็มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ถัดมาเนี่ย roll bar เดิมๆจากโรงงานมีให้แบบนี้ หรือเรียกว่า sport bar นะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างก็ติดตั้งทับเข้าไปอีกทีหนึ่งลายลูกค้าเลือกเองได้นะครับ อยากได้แบบไหนอย่างเคสนี้ลูกค้าผมเลือกเป็นคำว่า next gen ผมก็ติดตั้งให้แรปสีเหลืองให้ทั้งคันอีกต่างหากนะครับ แต่ค่าใช้จ่าย ต่างหากนะ ด้านหลังเรามีแต่งในส่วนของตัวชุดครอบไฟเดิมจากโรงงานนะครับ มีตัวครอบแบบนี้เพิ่มความเข้ม ความดุดันนะครับ ความหล่อมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้นี่คือกาบ กันกระแทกด้านท้ายนะครับทำสีดำล้วนเลยนะครับ FORD เว้นโลโก้ไว้นะครับ ข้อดีตรงนี้มันคือเว้นไว้ เพราะว่ามันมีกล้องถอยจอดนะครับ แบบนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ ด้านในก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นสีแรปนั่นเองนะครับ และก็ คำว่า Ranger นะครับ เป็นอะคริลิกนูนออกมานะครับ ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ก็จะเพิ่มความสวยสีดำตัดสีเหลืองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นธีมของลูกค้าผมนะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ เป็นแบบนี้จากโรงงานอยู่แล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะครับ แล้วก็ด้านท้ายของ Wildtrak นะครับ ข้อดีเนี่ย มันเบานะครับ มันมีตัวคานซับแรงหรือคานผ่อนแรง หรือเรียกว่า Easy Lift มาพร้อมกับ liner แบบเรียบนะครับ เรียบข้อดีก็คือไม่เจ็บก้นเวลาเรานั่งเหยียบขึ้นไปเท้าเปล่าเนี่ยมันก็ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็เวลาวางของเนี่ยมันก็ไม่โคลงเคลงนะครับ มีปลั๊กไฟให้นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นปลั๊ก3ตา 1 จุดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ power outlet นะครับไปติดตั้งในส่วนของตัวแปลงต่างๆ ได้ นี่คือข้อดีและอเนกประสงค์ของ Wildtrak นั่นเองนะครับ ไปดูด้านในกันต่อนะครับ ด้านใน Wildtrak ด้านหลังเนี่ยมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ อีก 3 รูนะ3รู 1 รูเลยเนี่ยนี่คือปลั๊ก3ตานะครับแล้วก็อีก 2 รูคือ Type C Type A ที่เป็น USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่คือช่องแอร์นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ อุณหภูมิเดียวกัน แบบเดียวกับคนขับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ ไฟหน้ามีระบบออโต้พวงมาลัยแบบไฟฟ้า 100%นะครับ ข้อดีมันเบานะครับ เวลาที่เราขับไปในความเร็วเนี่ยมันก็จะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่อันตราย มาพร้อมกับ multifunction ระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ อัตโนมัตินะครับ ไปเองรอแค่แตะเบรกอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ รับสายวางสายบลูทูธนะครับ แล้วก็ระบบคำสั่งเสียงก็มีให้ในตัวพวงมาลัยพวงเดียวตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ Wildtrak เนี่ยผมจะบอกมันเป็นเบาะแบบเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยสีดำเนี่ย แล้วก็ปักด้วยตัวนี้นี่คือคำว่า Wildtrak ปักด้วยเดินด้ายสีส้มทั้งคันเลยนะครับ และก็จอกลางเนี่ยใหญ่ที่สุดในรุ่น Next Gen นะครับ นั่นคือจอขนาด 12 นิ้วแบบ Sync 4A ข้อดีของ Sync 4A เนี่ยมันไม่ต้องใช้สายนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยได้เลยนะครับ หรือถ้าแบตจะหมดนะครับ เชื่อมต่อยาวๆ เรามีแท่นชาร์จให้ด้านล่างด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านล่างนี่คือแท่นชาร์จแบบไร้สาย ลูกค้าลืมสายใช่ไหมชาร์จในรถของเราได้นะครับ แล้วก็ตัวรูที่เป็น USB เนี่ยมี Type C และก็ Type A ให้อีกนะครับ เท่ากับว่าจุดเนี้ยมีทั้งหมด 3 เครื่องแล้วที่สามารถชาร์จได้นะครับ และก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับโหมดใหม่ นั่นคือตัว M สามารถขับ manual ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อออโต้ได้ manual ในตัวนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็ข้อดีนะครับ เวลาที่เราลืมเนี่ย มันไม่สามารถที่จะยื้อไปได้นะครับ ต้องปลดลงเท่านั้นนะ ไม่เหมือน manual นะครับ มีการขับขี่แบบ 4 โหมดนะครับ โหมดปกติ โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดกันลื่น หรือโหมดต่างๆ ประหยัดพลังงานก็มีให้ในจุดนี้จุดเดียวนะครับ ควบคุมการขับขี่ของรถทั้งคันนะครับสำคัญมากสำหรับจุดนี้ นอกนั้นจะเป็นที่วางแก้วต่างๆนะของ Wildtrak ก็มีให้ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ นี่คือจุดวางแก้ว 1 จุด เท่ากับว่าด้านหน้าเนี่ยมี 2 จุดซ้ายและขวานะครับสำหรับใครนะครับที่มองรถกระบะรุ่นหนึ่งนะครับที่ฟังก์ชันครบนะครับสำหรับเราเองและก็ครอบครัวเนี่ย Wildtrak คันนี้ตอบโจทย์นะครับเพียงราคาของรถเนี่ย149,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจเนี่ยดาวเริ่มต้นแบบถูกๆเลยเนี่ยก็ 79,000 บาทนะครับได้แบบนี้ไปนะครับแบบเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจ inbox มาด้านล่างหรือโทร 0641451425 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ